ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปรัฐบาลไทยของมาดามยู งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทางเลขธูปตำไทยงวดนี้ เก้า สอง ศูนย์ ถ้าชอบ อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ